ตอนนี้เรามาที่เยาวราชกันนะครับทุกคนนี่เรามากินกาแฟ นี่มีร้านกาแฟอยู่ข้างกับกูหลงเปาแล้วก็เป็นสิงคโปร์เดี๋ยวไปซื้อ นี่เห็นไหมเราก็จะมาดื่มกาแฟนะ ดื่มกาแฟเขามีแบบน้ำแล้วก็กู่หลงเปาเปิดจันทร์ถึงเสาร์9โมงถึง5โมงเย็น ร้านกู่หลงเปามีหลายอย่างนะหมูสับไข่เค็มหมูแดงงาดำอะไรนะเผือกกวนมันโถนึ่งนะครับชาสมุนไพร ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นซิงรถช่องสิงคโปร์ เนี่ยรถช่องสิงคโปร์ก็มาตรงนี้ได้ ตรงนั้นก็จะเป็น I am Chinatown อันนี้เป็น ถนนเจริญกรุงนะครับ เยอะแยะเลย เดี๋ยวดื่มกาแฟกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศ กู่หลงเปา ถ้าใครมาแบบมาตรงนี้ได้อร่อย ขนมจีบหมูทอดนะ